สวัสดีครับร้านอวยพรพาเที่ยวนะครับวันนี้เราอยู่ วัดพระคงฤาษี นะครับเป็นที่กำเนิดของพระคงองค์นี้นะครับผมพระคงกุเก่า นะครับนี่เป็น เจดีย์ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระประธานกัน มีพระเจ้าทันใจนะครับ กันนกอย่างดีนะครับ แต่ว่านกเข้ามากันเยอะ ไม่รู้เปิดป่ะนะ น่าจะไม่เปิด ไม่เป็นไรนะเราถ่ายรูป องค์ฤาษีเนี่ยสร้างโดยฤาษีวัดสุเทพเหมือนกันนะครับผม เนี่ยก็จะมีฤาษีอยู่ ซึ่งปัจจุบัน นะครับ ฤาษีวัดสุเทพก็ ที่บอกว่า มีความเชื่อของทางฝั่ง ครูบา ชัยวงศา นะครับพัฒนาบอกว่า ท่านกลับชาติมาเกิดเป็น ครูบาชัยวงศานะครับ เจดีย์ก็จะมีรูปพระเจ้ามีรูปพระฤาษี นะครับรูปพระคง พระฤาษีก็เป็นพระอาจารย์ของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับสมณโคดมเหมือนกัน นะครับเพราะว่า นะครับก่อนที่ท่านจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณ ท่านก็บวชเป็นฤาษีก่อน อันนี้ก็จะสลับ8ทิศ ก็จะมีพระเจ้าอยู่4ทิศ พระฤาษีอยู่4ทิศทั้ง8ทิศ สวยสดงดงามนะครับผมวัดไม่ใหญ่แต่ว่าทำสวย สวยงดงามตามศิลปะล้านนา โอ้มุมนี้สวยนะ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการพาเที่ยวดีๆจากอวยพรพาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่าย ไปดูประวัตินะครับ ในยุคหลังนะครับผม ยุคหลัง ยุคมันพ.ศ. 2400 กว่า 400 กว่าแต่จริงประวัติของวัดนี่นานกว่านั้นนะฮะตั้งแต่ยุคสมัยพระนางจามเทวี นะครับฤาษีปสุเทพ นะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการพาเที่ยวจากอวยพรพาเที่ยว ขอบคุณครับสวัสดีครับ